ทีนี้การสอยเรื่องของอากาศยานในฝั่งพม่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ มันมีการถูกสอยมากกว่า 10 ครั้งแล้วครับ เรื่องของอากาศยานเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยครับเครื่องบินเนี่ยถูกสอยมาแล้วครับ4ลำเฮลิคอปเตอร์ครับ5ลำแล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์โจมตี1ลำโดยภาพรวมแล้วครับถูกสอยลงมาแล้วเนี่ย10ลำทีนี้การถูกสอยก็เกิดขึ้นทั่วพม่าครับตั้งแต่ในรัฐยะไข่ รัฐคชินรัฐฉานรัฐกะเหรี่ยงนะฮะแล้วก็ในเขตภาคสกายนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ในปี 64นะปีนี้ก็ปี 68 แล้ว 4 ปีที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเมียนมานะครับนำมาเสนอกันต่อข่าวนี้ก็ ห่างหายกันไปนาน ท่านผู้ชมครับมันมีคำพูดหนึ่งนะที่กำลังจะเล่นวลีกัน ที่ต้องการบ่งบอกว่าเวลาที่พม่าเนี่ยครับเขาส่งเครื่องบินเข้ามาเนี่ยนะครับใกล้กับพื้นที่ชายแดนไทยกับเมียนมา ฝ่ายไทยก็มักจะมีการส่งเครื่องบินแบบ F-16 ขึ้นไป2ลำเพื่อทำไปสกัดกั้นหรือต้องการเข้าไปแสดงอาณาเขตให้นักบินพม่าเนี่ยนะครับได้เป็นที่ประจักษ์ว่าการทำการบินของพวกคุณนั้นอย่าได้ละเมิดน่านฟ้าของไทยนะเพราะว่าไทยเนี่ยมีการส่งเครื่องบินแบบ F-16 ขึ้นไปชี้แนวหรือว่าต้องการจะไปบอกเขาว่าอย่าละเมิดกันแล้วกันทีนี้การมาสำหรับเครื่องบินของทัพพม่านั้นส่วนใหญ่แล้วครับ ก็มักจะมีการเข้ามาเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินนะฮะก็จะเน้นที่รัฐกะเหรี่ยง เป็นประจำทีนี้ไทยก็จะมีการส่งเครื่องบินเข้าไปสกัดกั้นครับทีนี้ปรากฏว่ามันมีวลีหนึ่งที่เขาต้องการจะสื่อว่า F-16 ไม่ต้องบินมาแล้วเดี๋ยวกะเหรี่ยงจัดการให้ครับ กะเหรี่ยงเนี่ยก็เลยทำการสอยเครื่องบินรบของพม่าเนี่ยร่วงมันก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดครับท่านผู้ชมที่มันเกิดขึ้นครับในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาจากกรณีที่มันเป็นกระแสข่าวครับในพม่าสำนักข่าวพม่าหลายสำนักครับได้มีการตีแผ่ข่าวดังกล่าว บอกว่ามันมีเครื่องบินขับไล่รุ่นหนึ่งฮะมันหายไปจากจอเรดาร์ แล้วก็มีการเข้ามาปรากฏเป็นข่าวครับในช่วงวันพุธคาบเกี่ยวกับวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับกรณีที่เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศพม่าถูกสอยร่วงครับในขณะที่ในช่วงเวลานั้น กองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับก็บุกเข้าไปยึดฐานโดยเฉพาะกองบัญชาการระดับกองพันนะครับของกองทัพตัสมอดอซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับกองทัพกะเหรี่ยงได้ทำการสอยเครื่องบินขับไล่ของกองทัพพม่าอย่างไม่พอ แถมมีการบุกเข้าไปตีฐานระดับกองพันนะฮะเป็นกองบัญชาการกองพันที่1และกองพันที่2ของกองทัพพม่า ทีนี้กองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาตินะครับ KNDF ได้มีการพูดถึงว่า เครื่องบินของกองทัพอากาศพม่านั้นถูกสอยเป็นฝีมือของตนเองแล้วเครื่องบินดังกล่าวก็ตกใกล้กับเขตพื้นที่พะโคครับบริเวณชายแดนนะฮะเครื่องบินที่กองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติสอยนั้น ตอนหลังมาครับก็ได้มีการตกเป็นข่าวว่าน่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบ FTC 2000G ต้องสูญเสียการติดต่อกับฐานปฏิบัติการในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่เครื่องบินลำดังกล่าวก็มีการบินขึ้นมาครับ บุกเข้ามาโจมตีฐานที่มั่นต่างๆของกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติแต่ปรากฏว่ามันต้องถูกสอยร่วงในขณะที่กองกำลังกะเหรี่ยงนั้นก็ได้ทำการบุกโจมตีกองพันทหารราบที่134และ135ซึ่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวกรณีที่กองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยบุกตีนะครับกองพัน134กับ135ครับพม่าเนี่ยได้มีการส่งเครื่องบิน FTC 2000 ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยนะฮะเข้าทำการบุกยึดพื้นที่ดังกล่าวได้ แต่ว่าทำไปทำมาท่านผู้ชมกองทัพอากาศพม่าต้องสูญเสียฮะทั้งกองพันทั้ง2กองพันเลยฮะแล้วก็ต้องสูญเสียเครื่องบินอีก1ลำจากการปฏิบัติการในวันนั้น ทีนี้การปฏิบัติการในวันนั้นนะครับกองทัพอากาศพม่าได้มีการส่งเครื่องบินแบบ FTC 2000G มาถึง4ลำแล้วก็จะมีเครื่องบินขนส่งอีก1ลำนะครับได้มีการเดินทางออกมาจากฐานทัพอากาศที่เนปิดอร์แล้วก็ฐานทัพอากาศที่ชันเตที่เมืองเมดิกา มุ่งตรงมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันอังคารทีนี้ก็มีการปรากฏแล้วว่าเครื่องบิน1ลำนะครับมันได้หายออกไปจากจอเรดาร์ หลังจากที่บินในระยะทาง130 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเนปิดอร์นะครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับทางการพม่าเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดอาการขัดข้องทางด้านเทคนิค หรือไม่ก็สภาพอากาศมันเลวร้ายนะครับแต่พวกเขาก็ยังคงระบุว่าณขณะนี้ครับได้มีการส่งทีมค้นหากู้ภัยไปยังพื้นที่ดังกล่าวแล้วแต่ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ดังกล่าวดูเหมือนว่ากะเหรี่ยงฮะได้มีการเข้าไปยึดซากเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หน่วยค้นหาและกู้ภัยพม่าเนี่ยคงไม่ทันแล้วเพราะว่ากองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติได้มีการถ่ายภาพครับตนเอง กับซากเครื่องบิน FTC 2000 จีน ซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นกองทัพอากาศพม่าครับก็ได้มีการจัดซื้อนะฮะมาจากจีนเนี่ยลำละ 8.5 ล้านเหรียญรัฐบาลพม่าได้มีการกล่าวว่าพวกเขาได้มีการซื้อ มาจากจีนถึง6ลำ แล้วก็มีการส่งมอบนะครับเครื่องบินแบบดังกล่าวมายังฐานทัพทางเหนือของรัฐฉาน2ชุดเลยครับตั้งแต่ในปี 2022 ที่ผ่านมา ทีนี้มันก็เลยมีเรื่องของรูปภาพปรากฏ แต่ท่านผู้ชมครับสำนักข่าวพม่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการรายงานนะ ว่าสาเหตุที่เครื่องบินมันตกที่กองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติเขากล่าวอ้างนะว่าพวกเขาสอยร่วงเนี่ย มีการใช้อาวุธอะไรแต่เราก็สามารถเดาได้ว่า หากว่าเป็นฝีมือสำหรับกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติน่าจะเป็นพวกขีปนาวุธประทับบาทหรือที่เราเรียกว่าแมนแผดนี่แหละนะครับ เข้าทำการสอย ทีนี้ปฏิบัติการที่มาจากกองทัพอากาศพม่านะครับเขามาในช่วงเวลากลางคืน เขาก็บุกเข้ามาป้องกันฐาน บุกเข้ามาป้องกันฐานนะครับ ไม่ได้มีการบุกเข้ามาโจมตีกองกำลังกะเหรี่ยง สาเหตุที่มาเนี่ยก็เพราะว่ากะเหรี่ยงครับเขาบุกมาโจมตี กองบัญชาการระดับกองพันนะครับ2กองพัน ก็เลยทำให้ฝั่งพม่าเนี่ยส่งเครื่องบินมา4ลำเพื่อมาสนับสนุนกองพัน134กับ135แต่ว่าน่าจะมีการบินต่ำเกินเหตุนะฮะ ก็เลยเป็นเหตุทำให้กองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยนะฮะใช้อาวุธประทับบ่า ทำการสอยร่วงลงมา ก็ถือว่าน่าจะเป็นความประมาทนะสำหรับนักบินพม่า มันก็สามารถแยกแยะนะครับเรื่องของการถูกสอยร่วงเนี่ยได้2กรณีฮะรัฐบาลก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาทางด้านเทคนิค เครื่องยนต์มันขัดข้อง สภาพอากาศมันเลวร้ายนะครับ ตกเองก็เป็นในแง่รัฐบาล ในแง่ของกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติเขาก็บอกว่ามันถูกสอยครับ ทีนี้การสอยเรื่องของอากาศยานในฝั่งพม่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ มันมีการถูกสอยมากกว่า 10 ครั้งแล้วครับ เรื่องของอากาศยานเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยครับเครื่องบินเนี่ยถูกสอยมาแล้วครับ4ลำเฮลิคอปเตอร์ครับ5ลำ แล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์โจมตี1ลำ โดยภาพรวมแล้วครับถูกสอยลงมาแล้วเนี่ย10ลำ ทีนี้การถูกสอยก็เกิดขึ้นทั่วพม่าครับตั้งแต่ในรัฐยะไข่ รัฐคชิน รัฐฉานรัฐกะเหรี่ยงนะฮะแล้วก็ในเขตภาคสกายนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ในปี 64 นะปีนี้ก็ปี 68 แล้ว 4 ปีที่ผ่านมาครับ กองทัพอากาศพม่าต้องสูญเสียอากาศยานไปแล้วครับ10 ลำที่มาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบประทับบ่านะครับของ กองกำลังฝ่ายต้านฮะตรงนี้ก็นำมาเป็นกระแสข่าวเสนอกันสวัสดีครับ